れいじになりました。
วันนี้จะออกไปอันหาซื้อผลไม้แหมละเจ้า อยากกินแหมละเนาะ ไปดูว่ามันจะมีก่อนเนาะ อยากกินผลไม้ไทยแหมละเจ้า ขับรถไปไกลเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้ไปแอวห้างแหมด้วยกันแหมเนาะเจ้า สมแต่คลิปอาหารเนาะมันน่าเบื่อเนาะไม่แอวตั้งนอกของเนาะ นี่ละส่วงไวรัสส่วงโควิดมันระบาดเนาะ รถก็พอมีอยู่เจ้า แถวนี่ บัหลับได้มาทายบัได้มาทายเลย เพราะมันคนละเส้นกันเนาะ หมูมันตีไหนปิดตีไหนขี้ข้าถามไอ้ป้า ถามไปก็บ่ฮู้เรื่องเจ้า เพราะว่าบ่เคยมาเนาะ อาจจะเคยมาสมัยก่อนๆ แต่มันลืมไปแล้วเนาะ ถนนหนทางมันเยอะ จำมาได้หรอกภาษาญี่ปุ่นโดยอ่านบ่ออกเจ้า ดูไปดูไป これは川何？
一般道取り締まりポイントに注意してください。
これは何やったかな、桂川かね、わからん。
うん、ไม่
木津川か。わからん。
ป้าป้าเนี่ยมันใครหูเรื่องเลยตัดใดหมูเป็ดตัดใดหมูอะ <laughs> โอ้พอขัดด้านข้างนี่น้องงามหรอ มันมาหล่ำได้ไหมแอลดังเพ่นะ จะไปห้างไปซอซื้ออัน ผลไม้ไทยเจ้าพร้อมจะได้มาหยัง อยากกินทุเรียนนั่นแหละจะเหลือบ่เหลือบ่ฮู้เนาะ ปีไหนเปิดจะเอามาขายเพียงสองข้างเอง ถ้ามันบ่มีก็คงจะเอา เป็นพวกอย่างอื่นนะเนาะมะม่วงก้าอีกมะม่วงมะพร้าวอืม ที่ไฟแดงหำมะ ถึงแล้วเจ้าห้าง จะไปซื้อผลไม้ไทยเนาะนี่ละห้างนี่ละ หาที่จอดรถกันเจ้าเอารถไปจอดตั้งปืนกันเนาะ โหรถไฟฮะเนาะ รถไฟน้อย
どこやったかな。
อู้อีนะ โอ้รถไฟน้อย
あれ、行き過ぎたか。どこやった。あれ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 ああ、ちょっと、
อืม
あ、行き過ぎたか。あれ、向こうやったな。
ここバスでしょ。
向こうやったな。どこやったかな。あら。
大きいからね。แม่นทั้งนั้นเนี่ยห้างเนี่ยมันกว้างนะหมูหลังไหนเป็นหลังไหน
あ、ここや。
อืม
間違った。そっち、そ、あ、今のとこよかったんや。あ、じゃあ、U ターンしようか。U ターンしようか。
เอาขับรถนี่ละ
間違えた。
เดี๋ยวเจ้า ไปจอดข้างในเจ้า
えー、こっち違うんかったか。あれ、えー、これ、ここ違うな。えっか。これどっから入るんや。
どっから入るよ。
อันนี้ปืนห้างเจ้าหาตีจอดรถกันเนาะ ตีเปิ่นอัน คนมาซื้อของเอารถมาจอดเจ้าเนี่ยรถจอดเต็มเลย
ここから入るのか。
กลับบ้านแล้วเจ้าได้ทุเรียนมาละ เอาไปบดทุเรียนกันเนาะเนี่ยห้างนี่แหละเจ้า ผลไม้ไทยจะมีห้างนี่ กลับบ้านไปบดทุเรียนเจ้า ได้ทุเรียนละได้บุเรียนแบบป้าอ่อน แล้วก็มะม่วงวันนี้เอาไปเยอะเจ้า รู้สึกว่ามันจะขึ้นราคาเนาะ อืมดอกนี่งามขนาดฮะ ดอกข้างถนนงามขนาดเลย ป้าป้าพาให้แดง <laughs> เออมายังไฟเหลืองข้างกัน <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้สะพานทางด่วนอยู่บนนะเนาะ มันตีไหนเป็นตีไหนมุ้งในแถวนี้นะ ไปซื้อผลไม้มาเรียบร้อยแล้วจะกลับบ้านแล้วเจ้า ไฟแดงเยอะขนาด ถ้าแบบมีโรคไข้หวัดระบาดนี่นะพวกไวรัสที่นะรถนี่จะเยอะขนาดเลยแถวเนี่ย เปลี่ยนบรรยากาศชมถนนชมวิวของเนาะ ช่วงไวรัสระบาดก็ มีกระเต่าที่เห็นนอกรถนั่นนะ บ่เยอะ